สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ สี่ทุ่มคือวันอังคาร ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพนณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีประเด็นทางด้านของความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์คุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชื่นมื่นระหว่างจีนกับรัสเซียที่อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นค่อนข้างกังวลใจ หรือแม้กระทั่งจีนกับไต้หวันเองนะคะ ที่เพิ่งได้ผู้นำคนใหม่ และในขณะเดียวกันค่ะยังมีประเด็นเรื่องของตะวันออกกลางกว่าจะคลี่คลายนะคะว่าเหตุฮอตกของประธานาธิบดีอิหร่านนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะคะ ก็สร้างความระส่ำระสายไปทั่วโลก เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นปัจจัยท้าทายที่ยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเรื่องของนโยบายการเงินของเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะคะ ที่รอแล้วก็ลุ้นกันอยู่ว่าตกลงปีนี้จะลดใช่ไหม ลดเมื่อไหร่กันแน่ ปรากฏล่าสุดค่ะมีการส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้เฟดยังคงกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับที่สูงกันอยู่ค่ะ แล้วจะมีผลอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวรอรายงานให้ฟังในคืนนี้ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาและกลายเป็นประเด็นที่เกิดความวิตกกังวลทั่วโลก ส่งผลทำให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนั้นพุ่งทะยานขึ้นไป ทดสอบราคาสูงสุดใหม่ที่ระดับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ประเด็นดังกล่าวก็คือเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ของผู้นำอิหร่านตกนะคะ ประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งทำให้เกิดเหตุอสัญกรรมของผู้นำนะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายฝ่ายทั่วโลกจับตาว่าเป็นการก่อการร้ายหรือไม่ หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุจริงๆนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่มีส่วนร่วมกับเหตุดังกล่าวนะคะ โดยทางด้านของทางการสหรัฐได้แสดงความไว้อาลัยต่อการอสัญกรรมของคุณอิบราฮิมไรซี ประธานาธิบดีอิหร่านจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกค่ะ ซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานคำให้สัมภาษณ์ของคุณแมทธิวเมลเลอร์ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐที่เปิดเผยว่า อิหร่านได้มีการขอความช่วยเหลือ ซึ่งถือได้ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนะคะ เนื่องจากอิหร่านมองว่าสหรัฐและอิสราเอลนั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน แต่ทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะช่วยเหลือตอบสนองต่อคำร้องขอของรัฐบาลเช่นเดียวกันกับการดูแลประเทศอื่นๆในสถานการณ์เช่นนี้ แต่สถานการณ์ล่าสุดนี้เนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ เนื่องด้วยเหตุผลทางด้านของโลจิสติกหลายประการนะคะ เศษซากเฮลิคอปเตอร์ที่ตกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาของประธานาธิบดีไรซีและคุณฮอเซนอามีอับดุลลายานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนั้นรวมไปถึงผู้โดยสารและลูกเรือคนอื่นๆถูกพบในช่วงเช้าตรู่ของวันจันทร์ค่ะท่ามกลางการค้นหากลางพายุหิมะซึ่งทางด้านของอิหร่านนั้นยังไม่ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการนะคะว่าสาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ตกเกิดขึ้นจากเหตุอะไรในขณะเดียวกันนะคะพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็ออกมาย้ำค่ะว่าสหรัฐนั้นไม่มีส่วนในเหตุเครื่องบินตกในครั้งนี้และไม่สามารถคาดเดาสาเหตุได้เหตุเครื่องบินตกนี้เกิดขึ้นระหว่างที่ในประเทศของอิหร่านเองกำลังเผชิญภายในประเทศที่มีความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเมืองสังคมหรือว่าเศรษฐกิจเผชิญแรงกดดันจากนานาชาติเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์และความสัมพันธ์ทางทหารที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นกับรัสเซียในการสู้รบกับยูเครนด้วยในขณะที่รัฐบาลอิสราเอลไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการถึงแก่อสัญกรรมของผู้นำอิหร่านในครั้งนี้แต่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่อิสราเอลรายหนึ่งได้ออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องจากสถานการณ์ดังกล่าวค่ะ
ถือเป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับความขัดแย้งในพื้นที่ตะวันออกกลาง ซึ่งทางอิหร่านเองล่าสุดก็นอกจากการจัดพิธีไว้อาลัยให้กับผู้นำแล้วก็ประกาศแล้วนะคะว่าเดือนหน้าจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ค่ะส่วนเรื่องของนโยบายการเงินสหรัฐจะเป็นอย่างไรต่อไปหลายคนจับตากันอยู่เรื่องของดอกเบี้ยนะคะล่าสุดทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการส่งสัญญาณค่ะว่ายังคงกังวลเรื่องเงินเฟ้อยังสูงอยู่นะคะระมัดระวังก่อนที่จะลดดอกเบี้ยได้ค่ะโดยทางนายฟิลิปเจฟเฟอร์สันรองประธานเฟดนะคะได้กล่าวในงานเสวนาค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมธนาคารเพื่อการกู้จำนองในรัฐนิวยอร์กนะคะโดยเขาบอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นจะชะลอตัวลงสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนเมษายนนั้นจะออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ก็ตามค่ะพร้อมกับแนะนำนะคะให้เฟดดำเนินนโยบายอย่างรอบคอบระมัดระวังโดยตัวเขาบอกนะคะว่าเขานั้นคิดว่ายังเร็วเกินไปค่ะที่จะบอกว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงอย่างยั่งยืนและปฏิเสธที่จะคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ขณะที่อีกคนนึงค่ะนายไมเคิลบาร์รองประธานเฟดฝ่ายกำกับดูแลนะคะซึ่งก็กล่าวในงานเสวนาที่จัดขึ้นโดยเฟดสาขาแอตแลนตาบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่มีการเปิดเผยในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ไม่ได้ทำให้เขามีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดควรจะเริ่มผ่อนคลายนโยบายการเงินพร้อมกับแนะนำนะคะให้เฟดใช้เวลามากขึ้นจนกว่าจะมั่นใจว่าเงินเฟ้อนั้นกลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ยืนยันค่ะว่าเฟดนั้นจำเป็นต้องดำเนินนโยบายคุมเข้มด้านการเงินต่อไปอีกระยะหนึ่ง ส่วนทางนางลอเลตตาเมสเตอร์ ประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ก็ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์บลูมเบิร์กนะคะบอกว่าการที่เงินเฟ้อชะลอตัวลงเล็กน้อยในไตรมาสแรกของปีนี้ รวมทั้งเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาดทำให้เธอคิดว่าเฟดนั้นควรจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานขึ้นค่ะ
จากเรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะคะ ไปดูเรื่องของการดูแลอุปทานด้านยานยนต์กันบ้างนะคะ ซึ่งณปัจจุบันต้องยอมรับว่าหลายประเทศให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาอุตสาหกรรม อี วี ภายในประเทศ และทางด้านของ อี วี เองนั้นนะคะ มีวัตถุดิบสำคัญนั่นก็คือทางด้านของลิเธียมนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะ ทางด้านของเกาหลีใต้ก็เลยทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลในการที่จะเตรียมอุปทานเรื่องของลิเธียมเอาไว้ เพื่อที่จะ support หรือว่าสนับสนุนอุตสาหกรรม อี วี ในประเทศค่ะ โดยทางด้านของสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าเกาหลีใต้เริ่มสร้างคลังกักเก็บลิเธียมเพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีปริมาณแร่เพียงพอสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตแบตเตอรี่และรถยนต์ ทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในโครงการนี้เพื่อซื้อลิเธียมในขณะที่ราคายังต่ำ เพื่อกระตุ้นอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศให้สามารถแข่งขันได้ ลดการพึ่งพาจีน และก็รับมือกับกฎหมายเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ แหล่งข่าวเปิดเผยค่ะว่าในปีนี้เกาหลีใต้ได้ซื้อลิเธียมคาร์บอเนตจากชิลี เป็นวัสดุแปรรูปสำหรับใช้ในการผลิตยานพาหนะไฟฟ้า และทุ่มงบประมาณที่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมากว่า ห้าร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อป้องกันการขาดแคลนที่อาจจะเกิดขึ้น ท่ามกลางความตึงเครียดทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์และสร้างความมั่นใจว่าบริษัทในประเทศนั้นจะมีศักยภาพในการแข่งขันได้กับสหรัฐอเมริกา หลังจากสหรัฐอเมริกานั้นมีการผ่านกฎหมายว่าด้วยอัตราเงินเฟ้อ เพื่อที่จะลดการพึ่งพาจีนนะคะ ที่ผ่านมาราคาลิเธียมนั้นพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลังจากที่ทั่วโลกหันไปใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นดังนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสของการซื้อลิเธียมตุนเอาไว้ในราคาที่เริ่มปรับตัวลดลงค่ะ
เกาหลีใต้เองก็เป็นหนึ่งในประเทศนะคะที่ได้รับผลบวกจากการที่สหรัฐกับจีนนั้นทำสงครามการค้ากันอย่างดุเดือดนะคะโดยเฉพาะสินค้าในกลุ่ม อี วี หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าค่ะพูดถึงจีนแล้วมาดูเรื่องของทองคำกันบ้างนะที่ผ่านมาจะเห็นว่าธนาคารกลางจีนมีการสั่งซื้อหรือว่านำเข้าทองคำค่อนข้างจะมากเป็นประวัติการณ์เลยค่ะและล่าสุดนะคะตอนนี้จีนมีการนำเข้าทองคำชะลอตัวลงค่ะหลังจากที่เห็นว่าราคาทองคำนั้นพุ่งไปเป็นประวัติการณ์นะคะเป็นการกดดีมานด์ให้ลดลงค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะบอกว่าการนำเข้าทองคำของจีนนะคะปรากฏว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมาเดือนล่าสุดค่ะชะลอตัวลงแล้วนะคะเนื่องจากความต้องการของผู้บริโภคนั้นเริ่มหดตัวเมื่อเผชิญกับราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์ค่ะโดยจีนนะคะซื้อทองคำในต่างประเทศลดลงไปเหลือหนึ่งร้อยสามสิบหกตันเมื่อเดือนเมษายนค่ะหรือว่าลดลงไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จากเดือนก่อนหน้า แล้วก็เป็นยอดรวมที่ถือว่าต่ำที่สุดของปีด้วยนะคะ แม้ว่าราคานั้นจะได้รับอิทธิพลเป็นอย่างมากจากอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ แต่ว่าจุดแข็งล่าสุดของทองคำแท่งส่วนใหญ่มาจากการบริโภคที่แข็งแกร่งในจีนค่ะ ซึ่งตัวเลือกการลงทุนมีจำกัดมากกว่าในประเทศอื่นๆ ในขณะที่ครัวเรือนและนักลงทุนต่อสู้กับวิกฤตที่ยืดเยื้อในภาคอสังหาริมทรัพย์ ตลาดหุ้นที่ผันผวน และเงินหยวนที่อ่อนค่าลง เงินได้ไหลเข้าสู่สินทรัพย์ที่ถูกมองว่าปลอดภัยกว่า ส่งผลให้ราคาทองคำนั้นพุ่งขึ้นสูงสุดนะคะระดับสูงสุดตลอดกาลเลยค่ะ ธนาคารกลางจีนนั้นยังแสดงให้เห็นถึงความต้องการทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเพิ่มการถือครองทองคำเป็นเดือนที่ สิบแปด ติดต่อกันแล้วค่ะ ในขณะที่ธนาคารกระจายทุนสำรอง และป้องกันความเสี่ยงจากการอ่อนค่าของสกุลเงิน แม้ว่าจังหวะการซื้อเหล่านั้นจะชะลอตัวลงในเดือนเมษายนเช่นกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ดีมานด์ที่อ่อนแอจากจีนนั้นน่าจะทำให้ตลาดกระทิงต้องชะงักลงไปค่ะ จากคำเตือนถึงการเก็งกำไรนะคะที่มากเกินไปในการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุด เพื่อควบคุมความเสี่ยงในตลาดนะคะ ซังไห่โกเอ็กชแนนโดยได้เพิ่มข้อกำหนดมาจิ้นในสัญญาบางสัญญาอีกครั้งด้วยค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ พอราคาแพงขึ้น โอกาสในการที่จะขายก็ทำได้ยากมากขึ้น หาจังหวะในการสะสมราคาทองคำในช่วงที่มีการย่อปรับพักฐานได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup นะคะ แล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีธีมการลงทุนสำหรับหุ้นที่มีกำไรโมเมนตัมดีต่อเนื่องมาฝากกันค่ะ
นายเจมี่ ไดมอนด์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคาร เจ พี Morgan Chase กล่าวในระหว่างการประชุมประจำปีว่า ราคาหุ้น เจ พี Morgan ในขณะนี้อยู่ในระดับสูงสุดในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ที่ระดับ สองร้อยห้าจุดแปดแปด ดอลลาร์ ซึ่งสูงเกินไป และ เจ พี Morgan จะไม่ซื้อหุ้นคืนในราคาที่ระดับปัจจุบันนอกจากนี้นายไดมอนด์ยังได้ส่งสัญญาณว่าเขาจะเกษียณอายุการทำงานเร็วกว่าที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนวันเวลาที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเกษียณนั้นจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบอร์ดบริหารของ เจ พี Morgan วุฒิสภาสหรัฐเปิดเผยรายงานว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู บริษัทผลิตยานยนต์รายใหญ่จากเยอรมนีได้นำเข้ารถยนต์รุ่นมินิคูเปอร์ที่ใช้ชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์จีนที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรตามกฎหมายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดพัน คันด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู Group ระบุว่าทางบริษัทได้ดำเนินขั้นตอนต่างๆเพื่อระงับการนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่ถูกคว่ำบาตรโดยจะดำเนินงานเปลี่ยนชิ้นส่วนดังกล่าวซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู มีมาตรฐานและนโยบายด้านหลักปฏิบัติการจ้างงานสิทธิมนุษยชนและสภาพแวดล้อมการทำงานที่เข้มงวดซึ่งซัพพลายเออร์โดยตรงทั้งหมดของเราต้องปฏิบัติตาม Red Lobster เครือข่ายร้านอาหารทะเลรายใหญ่ของสหรัฐและรายใหญ่ที่สุดของโลก ประกาศยื่นเรื่องต่อศาลเพื่อขอฟื้นฟูกิจการและขอพิทักษ์ทรัพย์ตามมาตรา สิบเอ็ด ของกฎหมายล้มละลายสหรัฐในวันนี้ โดยบริษัทมีสินทรัพย์และหนี้สินเท่ากันระหว่าง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ ขณะที่มีเงินสดไม่ถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก บริษัทประกาศขาดทุนสุทธิ เจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์ ส่วนหนึ่งเกิดจากการออกโปรโมชั่นกินกุ้งได้ไม่อั้น และเมื่อปีที่แล้วเปลี่ยนความถี่ในการให้โปรโมชั่นดังกล่าวจากสัปดาห์ละครั้งเป็นทุกวัน หวังกระตุ้นยอดขาย แต่กลายเป็นว่ากลับดึงดูดให้ลูกค้าแห่เข้าร้านกันมากเกินไป จนส่งผลกระทบต่อผลประกอบการบริษัท
เช่นเคยเลยค่ะ ช่วงนี้กับ Money Today นะคะ เราจะไปดูเรื่องของการลงทุนกันบ้างค่ะ วันนี้จะพาไปดูนะคะ หุ้นตัวไหนที่มีโมเมนตัมกำไรดีต่อเนื่อง มีธีมอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณสุโชติคะ ช่วงนี้มันก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์แบบที่เราชินมาหลายเดือนที่ผ่านมาแบบนี้เหรอคะ
อ่าชินมาเกือบปีแล้ว
<laughs> อยากจะอยากจะเปลี่ยนความเคยชินบ้าง <laughs> ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยพอมันยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับผมก็เชื่อว่า sideway ออกข้างนี่แหละ นะครับ
ค่ะ
sideway ออกข้างนะครับ พันสี่ร้อยยังต้านอยู่นะครับยังเป็นต้านสำคัญอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
อ่าแล้วก็ถามว่าจะอีกนานไหมนะครับผมขอหวังไว้ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคาดหวังว่าจะเห็นการฟื้นตัวได้บ้างนะครับเพราะอย่างที่บอกนะฮะมาตรการของกลต.กับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทยอยเริ่มใช้เท่ากับว่าถ้าเกิดว่ามีการ short covering กลับในตัวหลักๆเนี่ย เงินเกือบแสนล้านบาทเนี่ยจะเป็นกระสุนที่รออยู่
ค่ะ
นะฮะกระสุนที่รออยู่เลยนอกเหนือจากเรื่องของ แอล ที เอฟ
อือฮึ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าตั้งแต่ไตรมาสมิถุนายนต้นไปหรือกลางปีนี้ต้นไปแล้วกันนะครับคงจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวแบบทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้
ค่ะ
นะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าไม่ได้มีข่าวสารอะไรที่เป็นพิเศษ
อือฮึ
นะครับที่จะทำให้หุ้นไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นนะแล้วก็ถามว่าจะลงแบบลงหนักไหมแบบเมื่อก่อนนะครับผมก็มองว่า
อืม
downside เขาเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก
ค่ะ
นะ downside ของตลาดหุ้นไทยค่อนข้างน้อยมากในเชิงของ valuation เองตอนนี้เนี่ย พี อี ratio ก็ค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้าไปดูในเรื่องของเอ่อผมลองทำเป็น
อือฮึ
index ขึ้นมาก็คือการถือครองนะหุ้นในในในตลาดหุ้นไทย
ค่ะ อือฮึ
เทียบกับอุปทานเงินทั้งระบบเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนลดพอร์ตตลาดหุ้นไทย
อะฮะ
ลงมาเท่ากับค่าเฉลี่ยย้อนหลังไปแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยเกือบจะหลุดค่าเฉลี่ยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับคือเงินเนี่ยมันเป็นเป็นอุปทานการเงินอุปทานเงินทั้งระบบมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
อือฮึ
นะครับซึ่งโดยปกติแล้วมันเฟ้อขึ้นเนี่ยหุ้นมันก็ควรจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันสวนทางกันก็คือนักลงทุนเนี่ยลดเวทหุ้นไทยไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า
ค่ะ
downside ในการลดอีกเนี่ยมันไม่เยอะละ นะครับก็ก็หวังว่านะครับก็คือ
ค่ะ
downside น้อย
อะฮะ
upside พอจะเห็นนะครับ
ค่ะ อา ๆ พอจะเป็นกำลังใจได้บ้าง แต่ว่า upside ที่พอจะเห็นมันก็กรอบค่อนข้างจำกัดเต็มทีนะคะ ดังนั้นก็ต้องมีธีมหรือว่ามีวิธีการในการเลือกหุ้นที่ดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว วันนี้เนี่ยคุณสุโชติจะแนะนำให้เราเนี่ยจัดสรรพอร์ตการลงทุนแล้วก็เลือกหุ้นยังไงดีคะ
ครับ ครับก็ผมเข้าใจว่าธีมหลักของของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ผลประกอบการดี
ค่ะ อา
และก็ลุ้นว่าจะดีต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดีและลุ้นว่าจะดีต่อนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมขอมาธีมแรกก่อนนะครับก็คือในเรื่องของการย้ายฐานการผลิต
ค่ะ อือฮึ
นะครับการย้ายฐานการผลิตเนี่ยยังดีต่อเนื่องนะครับก็ก็คือโฟกัสไปเลยก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ กับอมตะนี่แหละ
ค่ะ
นะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย จะพูดถึงเรื่องนี้กันเรื่อยๆจนถึงเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือไบเดนขึ้นมาก็ตามก็ยังจะพูดเรื่องของจีนกับสหรัฐต่อ
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่คุยกับทางผู้ประกอบการหลายเจ้านะครับ ค่อนข้าง concern เรื่องนี้แล้วก็ลูกค้านะฮะ concern ไม่ใช่ผู้ประกอบการ concern นะฮะ
อือฮึ
ลูกค้า concern ว่าช่วยย้ายการผลิตออกจากจีนกับไต้หวันหน่อยเถอะ
อือฮึ
ไปที่ไหนก็ได้ นะใน Southeast Asia นะครับเพราะว่าเสี่ยงเหลือเกินนะครับเสี่ยงเหลือเกินเพราะว่าช่วงเลือกตั้งเนี่ยยิ่งต้องหาเสียงเนี่ยยิ่งต้องโหม
<chuckles> ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ขึ้นเรื่องของภาษีจีนนะฮะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดีมการย้ายฐานการผลิตจะพูดกันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาแล้วจริงด้วยนะครับแล้วก็ยังจะย้ายต่อนะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ ผลประกอบการก็ออกมาค่อนข้างดีมากแล้ว
ค่ะ
นะฮะส่วนอมตะเนี่ยผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งยังยังยังไม่ได้ดียังไม่ได้โดดเด่นเหมือน ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแต่ที่ผู้บริหารไกด์มาเนี่ยก็คือในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็คงจะเห็นภาพของการทยอยโอนทยอยซื้อขายที่ดินได้นะครับเพราะฉะนั้นธีมหลักนิคมอุตสาหกรรมยังไปต่อ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับผลประกอบการดีและไปต่อ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหลักก่อนนะครับ
อา
ไปดูธีมที่สองนะครับธีมที่สองเป็นกลุ่มฟู้ดนะกลุ่มอาหาร
ค่ะ
นะกลุ่มอาหาร นะฮะตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าหมูไก่นะย้ำไปเลยคือหมูกับไก่นะครับ
ค่ะ
เจ็บหนักมาทั้งปีละปีที่แล้วนะครับหมูนี่ตัวทำขาดทุนเลยนะหนักเลยทั้งในไทยทั้งต่างประเทศนะครับ
อือฮึ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ล่าสุดหมูต่างประเทศที่จีนเวียดนามเริ่มฟื้นแล้วนะในไทยเนี่ยฟื้นแบบค่อนข้างชัดนะครับก็คือวัฏจักรอุปทานหมูเนี่ยมันมันมันครบวัฏจักรเรียบร้อยแล้วคือไม่เหลือหมูให้เราละนะฮะราคาหมูก็เริ่มขับขยับตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปลายไตรมาสที่หนึ่ง
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับส่วนไก่นี่นำมาละนะขึ้นนำมาละนะครับหมูเนี่ยโดยปกติ
ค่ะ
cycle เขาเนี่ยกว่าจะขุนขึ้นมาได้เนี่ย ก็น่าจะมีเกือบครึ่งปีนะหกเดือนถึงแปดเดือนนะเพราะฉะนั้นถ้า supply เขาหายจริงแล้วราคาหมูเนี่ยดีดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะต่อเนื่องอีกสักประมาณสองไตรมาสเป็นอย่างน้อย
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหุ้นในกลุ่มนะฮะอาหารก็คือพวก ซี พี เอฟ ที เอฟ จี วี ที จี หรือ Betagro เนี่ยนะผลประกอบการจะเห็นการ turnaround อย่างน้อยๆไตรมาสสองไตรมาสสาม ครับนะจะหนุนให้ปีนี้ทั้งปีเนี่ยพลิกเป็นกำไรจากปีที่แล้วขาดทุนกัน
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ นะฮะเดิมเนี่ยเราคิดว่าน่าจะขาดทุนเบาๆขาดทุนเล็กน้อยคือไก่ดีหมูไม่ดีนะแต่กลายเป็นว่าทุกตัวนะฮะส่วนใหญ่กำไรหมดเลยนะไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
นะครับหรือขาดทุนก็ขาดทุนน้อยลงนะครับน้อยกว่าที่คิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยธีมที่สองก็คือหุ้นในกลุ่มอาหารเน้นไปที่หมูกับไก่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็โฟกัสไปที่เนี่ยตัว ซี พี เอฟ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ตัวที่ผมว่าน่าจะมีลุ้นในเรื่องการปรับประมาณการขึ้นก็คือตัว ที เอฟ จี
ค่ะ
นะฮะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อนะคะกับ Money Today ค่ะ มาดูเรื่องของการปล่อยสินเชื่อกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ออกมาเผยนะคะว่าการปล่อยสินเชื่อของธนาคารไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ โตขึ้นเล็กน้อยค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ็น พี แอล เองก็ขยับขึ้นมาเช่นกันค่ะ โดยทางคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์นะคะ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เปิดเผยว่าระบบธนาคารพาณิชย์นะคะ มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพค่ะ มีเงินกองทุน เงินสำรอง และสภาพคล่องอยู่ในระดับสูงนะคะ โดยสินเชื่อระบบธนาคารพาณิชย์ไตรมาสแรกของปีนี้กลับมาขยายตัวเล็กน้อยนะคะ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระยะเดียวกันกับปีก่อน จากสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ในภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอาหาร ปิโตรเลียม และเคมีภัณฑ์ค่ะ ขณะที่สินเชื่ออุปโภคบริโภคนะคะ ขยายตัวชะลอลงในเกือบทุกพอร์ต ยกเว้นสินเชื่อรถยนต์ที่ยังคงหดตัวอยู่ค่ะ โดยยอดคงค้างสินเชื่อด้อยคุณภาพนะคะ หรือว่า non-performing loan หรือว่า เอ็น พี แอล หรือว่า Stage ทรี นะคะ ไตรมาสแรกของปีนี้เพิ่มขึ้นมาที่ ห้าร้อยสองจุดหก พันล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน เอ็น พี แอล ต่อสินเชื่อรวมนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นค่ะ โดยหลักจากสินเชื่อธุรกิจนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการจัดชั้นเชิงคุณภาพ และสินเชื่อที่อยู่อาศัย ขณะที่ธนาคารพาณิชย์ยังบริหารจัดการคุณภาพหนี้ และให้ความช่วยเหลือลูกหนี้อย่างต่อเนื่อง ส่วนผลการดำเนินงานของระบบธนาคารพาณิชย์ ช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ปรับดีขึ้นจากไตรมาสก่อนค่ะ โดยหลักจากค่าใช้จ่ายดำเนินงาน และค่าใช้จ่ายสำรองที่ลดลง ขณะที่รายได้ดอกเบี้ยสุทธิลดลงจากต้นทุนเงินรับฝากที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ Net Interest Margin หรือว่า นิม นะคะ ของระบบธนาคารพาณิชย์ปรับลดลงค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ ยังคงต้องติดตามความสามารถในการชำระหนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก และครัวเรือนบางกลุ่ม ที่ยังมีฐานะการเงินเปราะบาง จากรายได้ที่ฟื้นตัวช้า ซึ่งคาดว่าจะยังส่งผลให้ เอ็น พี แอล นะคะ ทยอยปรับเพิ่มขึ้น แต่ว่ายังอยู่ในระดับที่สามารถบริหารจัดการได้ค่ะ และไม่เกิดการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยสัดส่วนหนี้ครัวเรือนไตรมาสที่ สี่ ของปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ เก้ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ปรับขึ้นมาเล็กน้อยจากไตรมาสที่ สาม ของปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ค่ะ
เป็นภาพรวมของอุตสาหกรรมธนาคารที่นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็ยังคงมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือแม้กระทั่งหนี้เสียที่อาจจะปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของอุตสาหกรรมด้านโรงพยาบาลกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ เปิดตัวพญาไทพหลโยธิน ยกระดับบริการด้านการแพทย์สู่ยุคใหม่ของสุขภาพที่ดีกว่าเพื่อทุกคนค่ะเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลเปิดตัวพญาไทพหลโยธิน ยกระดับบริการด้านการแพทย์ตอบโจทย์ทุกกลุ่มวัยค่ะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผ่านการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการบริการที่เน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ทำให้การดูแลผู้ป่วยสะดวกขึ้นค่ะ ทางด้านของคุณอัดทองแตงประธานคณะผู้บริหารเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลเปิดเผยค่ะว่าเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลได้เตรียมความพร้อมทีมบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้บริการ ซึ่งล่าสุดนะคะได้มีการเปิดตัวโรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน ภายใต้แนวคิด It's time for the new age of holistic healthcare สู่ยุคใหม่ของสุขภาพที่ดีกว่าเพื่อทุกคนค่ะ
จุดแข็งของเราณวันนี้คือการที่เราสามารถจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในฐานกว้างนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเราคือคนไทยนะครับ ซึ่งในเครือของเราสามารถดูแลได้ทั้งกลุ่มที่เป็นคนไทยระดับพรีเมียมนะครับที่มีประกันนะครับที่เป็น self-pay รวมไล่ไปจนถึงกระทั่งที่เป็นกลุ่มของคนไทยที่เป็นสิทธิ์ Social Security นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ร่วมในทุกระดับเราสามารถจะดูแลได้หมดนะครับ ซึ่ง เราก็เป็นฐานคนไข้ที่กว้างมากๆ แล้วก็เรามีความมั่นใจว่าเนี่ยเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศนะครับ เราก็ตั้งใจว่าแบรนด์ของทั้งพญาไทและเปาโลเนี่ยเป็น commitment ของเราที่อยากจะมีบทบาทในการช่วยดูแลสุขภาพให้กับ คนไทยทุกๆคนนะครับ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับสังคมของเราครับ
โดยการรีแบรนด์ในครั้งนี้ค่ะ กลุ่มโรงพยาบาลพญาไทต้องการมาตรฐานเดียวกัน ร่วมบริหารทรัพยากรและการดูแลผู้ป่วย ระหว่างพญาไทหนึ่ง พญาไทสอง และพญาไทพหลโยธิน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่ม New Age ที่สนใจสุขภาพและมี Active Lifestyle ค่ะ
ถือเป็นการรีแบรนด์นะคะ เพื่อยกระดับการให้บริการของกลุ่มโรงพยาบาลพญาไทค่ะ เพื่อดูแลสุขภาพคนไทยทุกคนค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ